รีบใส่ช้างทรงพลายพระกร ตรงเข้าชนพระยาชัยานุภาพ ช้างทรงสมเด็จพระนเรศวรซึ่งมีขนาดกายเล็กกว่าเริ่มถอยหนี พระองค์จึงตั้งสัจจาธิษฐานร่วมกันกับช้างทรงของพระองค์ พร้อมทรงนำน้ำพระพุทธมนต์ที่พกติดตัวมา นำลงบนประคองแก้ว ของพระยาช้างชัยานุภาพ
พ่อพลายเอ๋ย ถ้าท่านละทิ้งเราณบัดนี้ ก็เท่ากับว่าท่านละทิ้งตัวท่านเอง และลาภยศของท่าน เราเกรงว่าแต่บัดนี้สืบไป ท่านจะไร้ยศศักดิ์ หากษัตริย์มาทรงท่านมิได้ ขอให้หยุดคิดดูเถิดว่า ขณะนี้ ชะตาของบ้านเมือง ขึ้นอยู่กับท่าน และท่านสามารถสู้ให้เราชนะศึกได้ ขอให้ท่านดูราษฎรผู้ยากไร้ของเรา คิดดูเถิดว่า เขาจะต้องพ่ายแพ้ และกระจัดพลัดพรากถึงปานไฉน ถ้าหากเราสอง หนีจากสมรภูมินี้ แต่หากเราสอง ยืนหยัดอยู่ไซ ด้วยกำลังของท่าน และสติปัญญาของเรา ก็จะได้ชัยชนะและเกียรติยศร่วมกันสืบไป
ขณะนั้น น้ำพระอสุชนก็ไหลหลั่ง ตกต้องงวงพระยาชัยานุภาพ พระยาช้างผู้ชาญฉลาดเมื่อได้สัมผัสน้ำอสุชน และได้ยินพระราชดำรัสของวีรกษัตริย์ ช้างทรงของพระองค์จึงมีใจฮึกเหิมชูงวงขึ้นประนด แล้วเพลงหัวสู่ข้าศึก พร้อมต่อสู้สุดชีวิต พื้นปฐพีลื่นลั่นทั้งท้องทุ่งเป็นโกลาหล การสู้รบครั้งนี้แลดูน่าสะพรึงกลัว คชยุทธระบือระบัด พลายพัทกรได้ทีกดพระยาชัยานุภาพทรุดตัวลงกับพื้น พระมหาอุปราชาได้ที ทรงฟันด้วยพระแสงของง้าว สมเด็จพระนเรศวรทรงเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกชายพระมาลาบิ่งไป ซึ่งต่อมา ได้ถวายพระนามพระมาลานี้ว่า พระมาลาเบี่ยง ทั้งสองพระองค์เข้าต่อสู้อย่างชายชาตินักรบ สมเด็จพระนเรศวรได้ที จ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่าย ต้องพระอังสาเบื้องขวา ของพระมหาอุปราชา ตลอดจนประจิมุราประเทศขาดสะพายแล่น สิ้นพระชนม์ซบลงบนคอช้างในสงครามคชยุทธ